โอเคก็กราบกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ ซึ่งผมก็จะมาทำคลิปสรุปอัปเดตนะครับ นะก็จะเป็นอัปเดตที่ 73 นะครับ เป็นอีเวนต์มีมนั่นเองนะครับผมนะทางด้านของ Skibidi Tower Defense นะครับ นะอัปเดตก็จะเป็นBackroom Map นั่นเองนะครับ นะแล้วก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับนะก็มีใน part เนี่ย5ตัวนะครับ แล้วก็ในกล่องสุ่มเนี่ย4ตัวรวมกันก็คือมีทั้งหมด 9 ตัวเลยนะในอีเวนต์นี้นี่นะครับ 4 ตัวนี้ นะแล้วก็ในอีเวนต์เนี่ย ผมเก็บมาได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เก่งใช้ได้นะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปนะ แล้วก็ตัวที่2ครับ ตัวที่อันนี้เป็นเขาเรียกไงให้เราแบบ ใช้เป็นตัวละครได้เนาะ ตัวที่3ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง unit นะครับ ตัวที่4แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ในพรีเมียมนะ นี่จะเป็นในระดับของ mythic นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ tier 40นะ แล้วก็พี่ใหญ่ของเรานะครับไททันโอไฮโอแมนนะครับ นะสำหรับ อัปเดตคร่าวๆนะครับ นี่เลยนะ ซึ่งก็จะมีเจ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นนี่เลยไททันตัวนี้อัปเกรดไททันซิกมานะครับ แล้วก็เป็นเจ้านี่เลยนะครับ นะเป็นในระดับ Godly นะครับผมนะ ในรอบนี้ไม่มี Cosmic นะ นะครับ แล้วก็จะมีด่าน The Back Room ด้วยนะ แล้วก็มีระบบ เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ trade นั่นเองนะ ซึ่งมันไม่ค่อยมีเซิร์ฟเวอร์นะ ส่วนใหญ่มันก็มีอยู่เซิร์ฟเดียว2เซิร์ฟประมาณนี้ ซึ่งผมก็เข้าไปลองให้แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่เป็นเซิร์ฟ trade เนาะ ซึ่งตอนนี้มันก็ ไม่ค่อยโหลดนะ มันอาจจะมีหลายเซิร์ฟนะครับ แต่ว่ามันไม่โหลดนั่นเอง ผมก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมนะ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนลงด่านใหม่นะครับ จะใช้เป็น3ตัวนี้เลยนะ ซึ่งก็จะ buff sniper นะครับ2ตัวนะ ส่วนฟาร์มไม่ต้องนะครับ นะ ซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่ยากนะครับ นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่นไปช้าๆนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบปกติตามที่ผมเล่นน่ะจะจบใน7นาทีเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนอย่างช้าๆนะครับ ไปเข้าไปในด่านเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้รอมันโหลดแป๊บนึงนะ โอเค เข้าด่านมานะครับผมนะ ให้ระวังเจ้าตัวนี้นะ แนะนำอย่าเพิ่งวางฟาร์มนะครับ วางไว้ตรงนี้2ตัวนะ2ตรงนี้ หันหน้าไปจะดีกว่านะ เอ้ย ผมลืมจะเล่นช้าๆนะครับ ผมจะเล่นให้ทุกคนดูอย่างช้าๆ แต่ว่าจะเปิด auto ไว้แล้วกัน นะ เปิดมานะครับ อัปเกรดไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรนะ อัปเกรดไป เพราะด่านนี้เป็นด่านที่ยากมากๆนะครับ ใครมีตัวละครที่ไม่ดีเนี่ย ผมแนะนำให้ AFK เอาง่ายกว่าเลย จริงๆนะ ไม่ต้องเสียเวลาเล่นครับ ผมพูดเลยเพราะว่า มันยากมากนะ เพราะว่าขนาดผมมีตัวดีๆผมยังท้อนะในช่วงแรกๆตอนที่ด่านมันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีอัปเกรดไททันอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามันค่อนข้างยากเนาะมันวางแผนแบบต้องละเอียดนิดนึง นะครับเราวางฟาร์มไป2ตัวนะครับ อัพไปอย่างละเลเวลนะแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ วางตัวนี้เสร็จ ก็รออัปเกรดครับอัปเกรดไปครับผม แล้วก็มาวางฟาร์มอัปเกรดอีก2ตัวครับ นะแล้วก็รอวางเจ้าตัวนี้อีก1ตัวแล้วก็อัปเกรดนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ปึ๊บวางไปครับกดอัปเกรดไป หลังจากนั้นครับมาอัพเจ้าตัวนี้1ตัว นะ1ตัวก่อน จากนั้นครับเดี๋ยวเราจะอัพอีกตัวหนึ่งนะอัปเกรดไปครับ อัปเกรด2ตัวเสร็จเราก็จะอัพเจ้าหมอนี้2ตัวเช่นเดียวกัน แล้วเจ้าตัวนี้จะมาแล้วนะตัวนี้จะหลุดนะครับ ตัวนี้ปล่อยหลุดได้เลยไอตัวใหญ่เนี่ย ปล่อยหลุดไปอัปเกรดไปครับ จากนั้นนะครับให้เราอัปเกรดฟาร์ม2ตัวเหมือนเดิมและก็มาอัปเกรดเจ้าตัวนี้ นะมันค่อนข้างยากนะ โอเคอัปเกรดเสร็จปุ๊บนะครับ ต่อไป เราอย่าเพิ่งวางฟาร์มเพิ่มเราจะไม่วางฟาร์มเพิ่มแล้ว นะครับเราจะวางเป็นทางด้านของอัปเกรดไททันดิวแมน นะวางไว้ตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้นี่วางไป นะวางไว้ตรงนี้ เห็นไหมมันจะหลุดนะเพราะว่าไททันดิวแมนเนี่ยตีไม่ได้ที่ผมเล่นคือมันหลุดนะเอ้าโอ้ยไม่หลุดเฉย น่าเป็นพอเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะอัพให้ถึงเลเวล3นะท่านผู้ชม ไอ้พวกนี้ก็จะหลุดเหมือนกันนะก็ปล่อยไปนะฐานไม่แตกนะครับ อัพให้จนกว่าจะเลเวล3นะแล้วเราจะค่อยไปอัพฟาร์มต่อนะครับ ปื๊บไปครับ เห็นไหมหลังจากนี้ก็จะไม่ค่อยหลุดแล้วนะท่านผู้ชมหลังจากเราอัปเกรดด้านดิวไป อัพให้ถึงเลเวล3นะครับ ไม่งั้นมันจะมีโอกาสหลุดนะส่วนในพวกนี้เดี๋ยวเราจะค่อยมาทยอยอัพทีหลังครับ อัปเกรดไปครับเลเวล3นะหลังจากนั้นนะครับให้เรากลับมาอัพฟาร์ม ทุกตัวให้เป็นเลเวล4นะ หลังนี้ให้อัปเกรดด้านดิวแมนสู้ไปชิวๆนะครับ น่าจะเป็นแล้วแต่รอบนะแล้วแบบว่าเราอัพเร็วแค่ไหนเนาะ มันจะมีโอกาสหลุดน้อยขึ้นมั้งนะว่าพอที่ผมเล่นก่อนหน้านี้มันหลุดนะไอ้2ตัวที่ผมบอกต้องหลุด นะครับ โอเคอัปเกรดเสร็จปั๊บนะครับให้เรามาอัพตัวนี้1ตัว และกลับมาอัพฟาร์มนะกลับมาอัพฟาร์ม อัพฟาร์ม2ตัวนะ อัพฟาร์ม2ตัว นะ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามผมเป๊ะๆนะ แล้วนะครับ มาอัปเกรดตัวนี้อีก1ตัวครับผม นะ ใครมีตัว unit ที่ดีกว่าหรือยังไงนะครับ เล่นได้ตามสไตล์ของคุณเลยนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มี unit ดีๆใช้ ผมแนะนำ AFK เถอะครับ <laughs> ด่านแม่งแบบเล่นยากมากนะครับสำหรับด่านนี้เนี่ยนะ เป็นด่านที่เล่นยากๆแบบยากมากๆเลย อ่ะ อัพฟาร์มครบเสร็จปั๊บ เราอัปเกรดตัวนี้อีก1ตัวครับ และมาอัปเกรดอีกตัวหนึ่งอ่ะ ทีนี้พวกนี้จะตันหมดแล้วนะ ให้เราอัพฟาร์มให้ตันครบทุกตัวเลยครับ อัพให้ตันครบทุกตัวเลย อัพไปครับ อัพไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็รอไปก่อน คือหลังจากนี้มันจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ผมก็เพิ่ม speed นิดนึง เป็น 1.5 แล้วกัน อัปเกรดไปนะครับ อัปเกรดให้ฟาร์มตันนะ และหลังจากนั้นเนี่ย เราจะอัปเกรดพี่ไททันดิวแมนของเราเลยนะท่านผู้ชม รอไปครับ รอตังไป เดี๋ยวผมปรับเป็นคูณ2เลยดีกว่า น่าจะเร็วๆ เพราะว่ามันจะลำบากช่วงต้นที่แบบผมแบบค่อยๆเล่นเนาะ โอเคนะ วางฟาร์มเสร็จ อัพตันครบทุกตัวแล้วเนี่ย ให้เรากลับมาอัปเกรดไททันดิวแมนตัวแรกให้ตันเลย นะครับ ให้ตันนะ หมาตัวนี้ค่อนข้างอันตรายกด skill เอาชัวร์ก็ได้ครับ นะ เพราะว่าตัวนี้มีโอกาสหลุดนะ ที่ผมเล่นมาเนี่ย มีโอกาสหลุดนะครับ แนะนำให้กด skill เอาชัวร์นะ ถ้าเก็บ skill ได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่มี skill ก็ไม่เป็นไรนะครับ อัปเกรดให้ตันไปครับผม หลังจากนั้นให้วางเพิ่ม2ตัวก่อน มันวางได้4ตัวเนาะ เราวางเพิ่ม2ตัว ตรงนี้ถ้าวางไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ มันติดฟาร์ม ความจริงฟาร์มไม่จำเป็นต้องวางตัวนี้ก็ได้นะ หาที่วางใหม่ครับ ถอยไปด้าน วางอย่างนี้ก็ได้นะ อัปเกรดทีละตัวครับ อย่าอัปเกรดพร้อมๆกันนะ ผมแนะนำเอาชัวร์ดีกว่า อัปเกรดทีละตัวนะครับผม ตอนนี้เห็นไหม จะเริ่มง่ายแล้วครับ จะเริ่มชิลแล้วนะ ไม่มีอะไรมากครับ หนักแค่ตอนแรกครับ ช่วงท้ายๆเราชิลครับ ผมปล่อยได้สบายๆนะ อัปเกรดไป นับตัวต่อมา อัปเกรดเลยครับ อัปเกรดให้ตันเลย ผมจะเน้นวางตัวนี้เป็นหลักเลยนะท่านผู้ชม นะ เพราะว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ ถ้ามีมอนหลุดไปเนี่ยสามารถโดนได้นะครับ อย่าลืมนะ แนะนำให้มี sniper นะครับ มันจะเล่นเอาชัวร์กว่านะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ลองเล่นดูนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ อัปเกรดไปครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ให้เราวางประมาณช่วงนี้นะ แต่ถ้าเราไม่มี buff sniper ผมแนะนำให้วางหลังเนี่ย 2ตัวเนี้ยตรงไหนก็ได้นะ กันหลุดไว้นะครับ แต่ว่าถ้ามี sniper ก็วางเรียงกับเพื่อนไปเลยได้นะ นะครับหรือว่าเป็นแบบ buff อะไรก็ตามที่มันอย่างน้อยมันมีเพิ่มระยะก็น่าจะวางประมาณนี้ได้ มันมี buff อื่นอีกไหมเอ่ยผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับโอเค วางครบเสร็จแล้วนี่คือ complete แล้วครับผมนะคือเล่นได้ยาวๆเลย ประมาณนี้นะครับก็คือมันจะวางตันประมาณ wave 30อัปเกรดเสร็จปุ๊บประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะก็ปล่อยยาวๆเลยครับผมนะก็เร่ง speed คลิปเลยละกัน let's go ครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาที่ wave 40 แล้วนะท่านผู้ชม นะก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับชิวๆนะ เห็นไหม เล่นง่ายๆครับสบายๆนะครับ มันจะหนักแค่ตอนต้นเนาะตอนต้นทุกคนต้องเล่นให้ได้แนะนำครับถ้าใครแบบมือไม่ไวหรือว่าแบบเล่นในมือถืออย่างนี้นะก็แนะนำให้ปรับเป็นคูณ1ไปเลยนะครับ นะเพื่อจะได้เตรียมแผนได้ง่ายนะและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็หลังจากนั้นก็จะชิวๆเลยนะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็จบการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการสรุปอัปเดตบวกสอนลงด่าน Backroom นะครับ นะก็เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวพวกตัวมีมนี่แหละนะครับนะก็อดใจรอแป๊บนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม